โยนไหมครับโยนโยนดูกันว่าไททันจะเป็นยังไงบ้างนะ นี่ไปแล้วครับไปแล้วครับ ซึบโอ้โหดูระเบิดทุ่นระเบิดพี่ อะไรแองเกอร์อะไรดูทุ่นระเบิดเราปืบปืบปืบเสร็จพี่ <laughs> เพื่อนถอยเลยอ่ะเพื่อนถอยเลยอ่ะโอเค เราโยนป้อมไว้ก่อนเลยครับ จริงด้วยครับผม จัดมานี่ไงนี่ไง2 1ครับ เอาไปอีกเสร็จแน่ test อ่ะเสร็จแน่ครับฟึบลวงโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าคาจิกันนี่ซึ่งผมยังไม่เคยทำคลิปแยกของเจ้าคาจิเลยตั้งแต่อัปเดต 11.4 เนี่ยซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะใช้นีออนบลัดพาวแล้วก็บูบนะครับผมใช้คู่กับนีออนคาจิด้วยซึ่งดูเฮ้ยมันดูแบบทรอน <laughs> แสงสีฟ้าแสงสีชมพูโหยเท่มากเลยสำหรับบาร์นะครับผมอยู่ที่เลเวล12แต่พาวเนี่ยเอ๊ะเลเวล9เท่านั้น AG หมดจ้าเกลี้ยงเลยมาดูขนาดเบาก่อนครับผมนี่คือขนาดเลเวล9นะ damage อยู่ที่ 18,000สำหรับบาร์นะครับผมนี่ damage อยู่ที่ 28,200 ครับและบูม damage อยู่ที่ 37,700 ซึ่งเนี่ยมันเป็นตัว Special Edition ใช่ไหมความเสียหายจะมากกว่าตัวปกติ 10% ครับแม้ว่าเวล9มันก็น่าจะรุนแรงแหมตั้ง 18,000 ใช่ไหมล่ะสำหรับความเชี่ยวชาญของเจ้าคาจิที่ผมจะใช้ครับผมก็จะเป็น damage dealer นะครับ สำหรับโดรนก็จะใช้เป็นโคโชนะครับผมนี่เพิ่ม speed ให้ตอนหายตัวหรือว่าตอนพลางตัวเนี่ย 15% ครับซึ่งเจ้าโดรนตัวนี้สามารถเอาไปใช้ได้กับหุ่นหลายๆตัวเลยนะที่สามารถหายตัวได้อย่างเจ้าโลกีลิงโอโรจิประมาณนี้เลยนะซึ่งสามารถหายตัวได้มันจะทำให้เร็วขึ้นตั้ง 15% เนี่ยยิงแรงขึ้นอีก 7% ครับและนี่จะเพิ่มความเสียหายจาก Death Mark ให้อีก 3% ครับและ skill สุดท้ายเนี่ยทำให้เจ้าคาจิเนี่ยอึดถึกทนมากๆเพราะว่าถ้าเกิดศัตรูติดเอฟเฟกต์ Death Mark ที่เราทำได้นะความเสียหายที่เราจะได้รับเนี่ยจะลดลงครับผม 5% 10 ชั้นเฮ้ยหายไป 50% ครับอันนี้ถือว่าดีมากๆมันจะทำให้เจ้าคาจิอึดไงเพราะว่าเลือดมันก็ไม่ได้ดูเยอะมากเลยต้องใช้เจ้าโดรนโคโชเนี่ยครับผมทำให้เจ้าคาจิเนี่ย รับ damage น้อยลงไปครับเพื่อนๆพาเจ้านีออนคาจิลงสนามกันดีกว่านี่คือคลิปแยกเดี่ยวๆพระเอกของเราเลยนะไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย คาจิครับผมหูเฮ้ยขอไปเอาเสาด้วยเพื่อน ไม่ทันแล้วล่ะไม่ทันแล้วล่ะมอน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  แค่เหยียบลงไปก็ยังไม่ถึงเลย เอาเสานี้ก็ได้วะ จัดไปครับจัดไปครับผม โอ้ โอเคขอเสาก่อนเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูไอ้โจ๊กครับโจ๊กครับ เฮ้ยอะไรยิงวะโอ้ยมาได้ไง <laughs> มาได้ไง โดนไปดิครับโดนต้องโดนแล้วต้องโดนแล้วเฮ้ยเทสนี่วา โอเค จัดมาจัดมานี่ไงโบ๊ะโบ๊ะไปครับปึ๊บ เฮ้ยไม่เข้าเลยเหรอ เวอร์นั่นไงนั่นไง โอเค เฮ้ยหายตัวครับ ยานแม่ซ้ำครับเรียบร้อยเฮ้ยแพ้ จะเอาว่างั้นนี่โยนไว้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  โอเค โดนแน่ๆเรียบร้อยไปอีกคนนึง นี่ไงทุ่นระเบิดของเรามันฮาเฮ <laughs> แพนทอมแพนทอมเฮ้ยไม่โดนเหรอ โดนดิวะจัดไปครับ ฟับ อ้าวหายตัวกลับไม่รอดเอ้า โดนบลัสโอ้ยตามไปเหรอเฮ้ยหายตัวครับสกายรอสครับ ต้องโดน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  อิมุกิด้วยเอาไปดิคราวเนี้ยบึ้มบึ้มอ่ะว้าเสร็จเรียบร้อยไปคนนึง นี่ไงคือเอาจริงเราไม่ต้องปะทะเว้ย เราเอาทุ่นระเบิดของเรานี่แหละเรียบร้อยไปเห็นว่า คาจิไมแบบบึ้มบึ้มอ่ะ โอเคครับผมเอาเสาก่อน โอ้โหฝั่งนู้นบึ้มเลยว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะไม่ได้แล้วขอ ตัวนี้ดีกว่าครับ โยนทิ้งไว้โยนทิ้งไว้ป้อมเปิมเนี่ยไอ้ทุ่นเนี่ยทุ่นระเบิดเนี่ยฟึบ ว้า เดี๋ยวก่อนไอ้นู่นครับโจ๊กครับ น่าจะกลับมาเอาเสานะ ฟาบว้าโดนเดี๋ยวต้องโดนเรียบร้อย โอเค มาเฮ้ยโจ๊กครับ ว้าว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 นี่ไงลอยไปหาลอยไปหา เสร็จป่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เสร็จก่อนขอนัดเดียวพอโอ้โห เฮ้ยลิงมาหายตัวครับ โยนไปครับโยนโยนโยน raptor เหรอ raptor เอาไงอะเอาไงอะว้าเอาดิเอาดิอุ้ยแพ้ดีด โอเคไม่เป็นไรครับ raptor ก็ปล่อยไปดีครับ ซึบโอ้โหแทบหมดแทบหมดเรียบร้อยเฮ้ยดูคาจิไม้ สุดเกินว่ะไปครับ จืบเอาติดหลังคาหมดเลยทิ้งไว้ที่เสานี่แหละทิ้งไว้ที่เสานี่แหละมีใครอยากจะกินหรือเปล่ามากินได้ที่เสานะครับเฮ้ยเฮชิ นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้โหเสร็จปะครับลวงว้า ดูดีเลยทีเดียว ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับจัดไปหายตัวครับหายตัวยังเอาเสาได้ เรียบร้อยไปคนนึง ว้าเฮ้ยดูดีทีเดียวเลยอ่ะ สุดเกินว่ะเฮ้ยไอ้นี่นะไอ้นี่นะลิงนะลิงนะ จัดไปครับ ฟึบนี่2 1ครับ เอาไปอีก ฟาบ หายตัวครับ ไปครับโยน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 ไปโยนไป โยนไปเร็ว เร็วดิหายตัวแหม จัดครับผมเสร็จแน่นอนล่วงไปอีกคนนึงว้าดูดีทีดูดีดีมีระเบิดเพียบเลย ไอ้นี่ครับสกายรอสเหรอไปดูกันครับ นี่ไง Rampage เฮ้ยไททันเลยว่ะไททันเลยว่ะโอเค โยนไหมครับโยนโยนดูกันว่าไททันจะเป็นยังไงบ้างนะ นี่ไปแล้วครับไปแล้วครับ ซึบโอ้โหดูระเบิดทุ่นระเบิดพี่อุ้ยอุ้ยไอ้นี่ไม่ได้ว่ะหมิงว่ะ ซึบเฮ้ยเข้าเยอะเข้าเยอะงั้นขออีกนัดหนึ่งหายตัวก่อน ฮันแน่ฮันแน่เฮ้ยดาบ รอครับรอดาบกลับมารอดาบกลับมา โอเค นี่แหละนี่แหละนี่แหละ อยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล กลับมายังกลับมายัง เฮ้ยฮอกว่ะโอ้โห ซึบลวงหายตัวก่อน ว้าดูดีเฮ้ยไอ้นี่นะอยู่นี่นะอยู่นี่นะ ทุนระเบิดไปกินครับ ทุนระเบิดไปกินอีกเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว สวยแล้วจ้าสวยแล้วจ้า โอ้ยโน่นี่ โอ้โถ หายตัวครับ เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยไททันไททันไททันครับสองคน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 จัดไป ไปเอาไปกิน โอ้โห โอ้ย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 ตัวนี้ครับหายตัวก่อนลูก อีเทอร์อีเทอร์ ต้องโดนดิอีเทอร์ เอาปะล่ะเอาปะล่ะหายตัวแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วเร็ว ฟืบหมิงหมิง นี่อ่ะนี่อ่ะเอาไป วู้ ดูดีเลยทีเดียวครับไปครับหายตัวครับแล้วดูทุ่นระเบิดเป็นร้อยเป็นล้าน <laughs> เพนก่อนลูก เฮ้ยจะถึง150 เมตรเปล่าวะ เกินแล้วเกินแล้วเกินแล้วโอเค นี่ไงนี่ไงดูดูสืบเสร็จเลยเฮ้ยสวยแล้วโอ้โห ล่วงครับเฮ้ยเชลโลครับหายตัวก่อน ไม่ได้แล้วว่ะไม่ได้แล้วว่ะ เพนจ้าเพนจ้าทิ้งระเบิดไว้ทิ้งไว้ทิ้งไม่ทันเลยปัดโถ เดี๋ยวเองจะโดน มาดูสกอร์ดีกว่าครับผมว่าเจ้าคาจิจริงๆทำไปได้เท่าไหร่นะนี่เลย19 kill 7 เสา11 ล้านว้าว คาจิครับผมไปกันไปกันไปกันเร็วนี่หายตัวก่อนหายตัวก่อน มาครับมาครับแล้วนี่คือยิงอะไรของคุณนะครับ เอาโยนไปก่อนเลยครับนี่ไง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 ถอยหลังครับถอยหลังครับจัดไปก่อนเลยคนนี้นะ ฟืบโอ้โหครึ่งหลอดต้องหายตัวจ้า ไอ้นี่แหมมันเนียนอยู่ข้างหลังเหรอ เฮ้ยเขาหายตัวเปล่าวะ ไปครับ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า แฟบ โอ้ เอาไปอีกเอาไปอีก นี่ไง มันต้องสะเทือนอีกคามิคาเซ่01ซึบจัดครับผมเฮ้ยนี่คือแบบยิงต่อเนื่องได้อย่างนี้เลยเหรอ ว้าว จัดมา บู โอ้ <laughs> หัวร้อนเดี๋ยวหัวร้อนเคยดู ฟืบเฮ้ยเฟนเลียวอ่ะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคตัวนี้ครับเฮ้ยหายตัวเหรอจัดมาไอ้นี่มันหายตัวได้เชลโล่เหรอฟืบโอ้ย ไอ้นี่ครับ หายตัวก่อน ว้าเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ เราอ่ะจะต้องยิงไปครับปื๊ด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 เนี่ยไงนี่ไงนี่ไงใครผ่านมาทางนี้ต้องโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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  จัดไปครับผม น่าจะได้คิวแหละปั๊บยังอีกโถ เฮ้ยบักโจ๊กเหรอยังดิเอาไปครับแรปเตอร์ครับ ฟืบลวงโอ้โห ไอ้นี่นี่นี่นะติดหมดเลย เฮ้ยอะไรอ๋อแบ็คลิโอเล่ครับ2 1ครับ เอาไป ปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปนี่แหละนี่แหละแถวๆนี้แหละอ้าว โยนไปครับโยนไปครับโยนไปอีกโยนไปอีกโยนไปอีก โอเคเฮ้ยไอ้นี่อะไรไอ้นี่อะไรฟึบโลหายหมดเลยเอาไปอีก3 1อย่าเพิ่งมานะโลอ่ะปึ๊บเสร็จครับ double kill ว้าเฮ้ยบ้านเราเต็มเลย ไม่ได้วะไม่ได้วะ จัดไปครับเฟเรียครับ โอ้โห โยนไปครับโยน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 ไม่เข้า150ไม่เข้า150ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฟเรียจะรอดหรือเปล่า ฟึบ ปึ๊บดูดิ ลอยเข้าไปหาครับลอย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 เสร็จวะ ชึบ เสร็จครับผมโอ้โห ว้าเอาไปทีละนัดจ้า ว้านี่ไงปาบปาบปาบเสร็จเลยครับเสร็จเลยครับ เอาหมดเลย อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก ไอ้หนูโอ้โหเต็มเลย มา โอ้โอ้โอ้อันนี้เอาไปติดหมดเลย <laughs> เฮ้ยบักโจ๊กเหรอ น่าจะเอาไปครับ ฟืบเสร็จ คนนี้คนนี้ แฟบลวงครับผมก็ไลค์กันไป อ้าวไอ้นี่หายตัวได้เหรอ เอาไปอีกเอาไปอีกเดี๋ยวโจก็กลับมา ฟืบลวงอีกคนนึง ว้าอุ้ยอุ้ย ฝั่งนี้ครับ อันนี้เทสครับ ไม่ได้ดิไม่ได้ดินี่ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน เอาซะอย่างนั้น อุ้ยไม่ได้นะ ไอ้นี่200 เมตรมาใกล้เกินไปแล้ว มาใกล้เกินไปแล้ว ว้า <laughs> เฮ้ยป้อมระเบิดมันทุ่นระเบิดมันดีจริงๆเลย หายตัวครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาไปเอาไปเอาไป อ๋อไม่ได้หรอกครับไม่ได้หรอกครับนี่นี่นี่ดูดูดูมันก็โยนเข้าไปหาได้นะดูดิ ไม่รู้เรื่องรู้ราวเสร็จปาบ ติด last stand ครับผม เฮ้ยงู ลงอย่างอ่ะลงแล้วก็ต้องจัดตามเลยครับ ฟึบเอาไปอีกไม่รอดแล้วงูน้อยแฟบเสร็จพี่ เวอร์เวอร์เอายานแม่ลงไว้ใช่ยานแม่เอาไปจรวด Boom Bash Pow ครบเลยทั้งเซตเลย โยนไหมครับโยนไหมครับโยนไปอีกครับโยนไปอีกโยนไปอีก เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว นี่ไงนี่ไงบึบบึบบึบ โจ๊ะลงไป ไม่เข้าว่ะเฮ้ยตัวนู้นครับ อยู่ไกลๆนี่แหละดี จะได้ไม่มาถึงตัวเรา ว้า อะไรตัวอะไรเฮ้ยปืนแดงอ๋อไลโอแน่เลยอะ แต่ก็ไม่คารนานะครับผมหายตัวจ้าแฟบล่วงกลางอากาศ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมีมา เสร็จป่ะ โอ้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 เฮ้ยดาบว่ะ โอเค อะไรดาบอันแน่อันแน่ ฮะฮะฮะเอาหุยติด เอาดีครับเอาดีครับมา ต้องเจอว่ะอย่างเงี้ยต้องเจอว่ะ เอาไปครับฟิว บับล่วง <laughs> ดีจังเลย นะเราหลีกเลี่ยงการปะทะดีมากเลยนะเอาจริงถ้าเกิดเพื่อนๆได้ตัวนี้ไปเฮ้ยเล่นมันว่ะ นั่นโอเคเราหายตัวครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาอยู่กันเยอะเขาอยู่กันเยอะเขาอยู่กันเยอะ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ จัดมาจัดมานี่อะไรเนี่ย Angler ครับ เดี๋ยว Angler ไม่รู้ตัวหรอกว่าโดนเรา บุกนี่ไงหายตัวป่ะ ไม่หายไม่หายครับ โดนอีกนี่แทบหมด งงดิว่าอยู่ไหนอยู่ไหนหายตัว เอาไปเลยเอาไปเลย อะไร Angler อะไรดูทุ่นระเบิดเราปืบปืบปืบเสร็จพี่ <laughs> โอ้โห เฮ้ยไอ้นี่เว้ยเฮ้ยมันอึดถึกทนว่ะไม่ได้แล้วไม่ได้นะไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะต้อง เฮ้ยหมีเหมือนกัน จัดไปครับจัดไปครับดูกระสุนลอยไปหมีก็ slow ดิ โดน death mark ด้วยโดน death mark ด้วยอุ้ยอุ้ยหมดแล้ว ฟับ ติด last stand ครับ ตัวข้างหลังไอ้ตัวข้างหลัง หายตัวก่อนโยนป้อมไปครับโยนป้อมไปครับ มาดูดิมาดูดิ อ๋อ จัดมาครับ โอ้โหเสร็จเลย ว้าว <laughs> มันแค้นเคืองฮะ ฮะ แค้นเหรอ นี่ไงนี่ไงแค้นไง โอ้ my god ป่วนสนามมากๆอ่ะเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยอิมูกิ ไม่รอดนะจ๊ะลงพื้นเมื่อไหร่ก็เสร็จพี่ละจ้าเอาไปครับ แฟบ ว้าเอาไปอีกเอาไปอีกเอาติด last stand อีก ปึ๊บ ไม่ได้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว assist ก็ยังดี <laughs> เฮ้ยป่วนหนามป่วนหนามว่ะ เนี่ยเราก็ทิ้งทุ่นระเบิดไว้เต็มเลยนะ ว้าโคตรดีอ่ะ เจ๋ง ดูสกอร์ดีกว่าครับผมว่าทำไปได้เท่าไหร่กับคาจิตัวเดียวเลย <laughs> ทุ่นระเบิดทำงานดีฮ่าเฮ้ยที่หนึ่งเลย11 kill ครับผม6.4 ล้านเฮ้ยนี่คือเราไม่ได้ใช้ไททันแบบคนอื่นเขาด้วยนะว้าว โอ้ยกว่าจะลงได้นี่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 ก่อนเลยนี่ก่อนเลยเปิดประเด็นไหมครับ แฟบ อุ้ยเฮ้ย test แน่ๆว่ะดูท่าแล้วนะนั่นไงนั่นไงนั่นไงเพื่อน เพื่อนถอยเลยอ่ะเพื่อนถอยเลยอ่ะโอเค เราโยนป้อมไว้ก่อนเลยครับ จริงด้วยครับผม จัดมานี่ไงนี่ไง2 1ครับเอาไปอีกเสร็จแน่ test อ่ะเสร็จแน่ครับฟึบลวงโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอตัวนี้ไอตัวนี้เดี๋ยวนะเราจะต้อง โยนไปเรื่อยๆครับโยนไปเรื่อยๆโยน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  อะไรวะเนี่ย test ครับอุ้ยเฮ้ยเรามาใกล้ไปเรามาใกล้ไป นั่นไงนั่นไงสวยแล้วอย่าดันหลังโอ้โห ปึ๊บเสร็จพี่ assist ครับผมเฮ้ย test เยอะมากเลยว่ะไม่ได้การแล้วครับ เราจะต้องโยนไว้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  นี่แหละโยนไว้รัวๆเลยรัวๆเลยรัวๆเลย เฮ้ยเสียงป๊อกแป๊กที่ไหนมา จัดไปครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห เพนก่อนจ้าตัวนี้ตัวนี้เลยตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวเราโยนไว้ก่อนเลยนะเฮ้ย Ultimate Arthur โอ้ my god โอ้ my god โยนไหมครับโยนไหมครับ นั่นแหละนั่นแหละโยนไว้โยนไว้ไอ้ตัวนู้นไปก่อน ฟึบ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยลิงว่ะ โอเค เพนครับเพนครับ ถอยถอยถอยอ่ะมาดิก็มาดิก็มาดิ ว้าโดนอ่ะยังไงก็ต้องโดนป้อมจุดระเบิดของเราอ่ะ แฟบไปครับฟึบ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพนครับ speed speed พุ่งไปเลย หายตัวครับ หย่อนไว้หย่อนไว้หย่อนไว้ที่เสาเนี่ยแหละที่เสาเนี่ยแหละ เยอะๆเลยเยอะๆเลยเยอะๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยดาบครับ สวยละคอนดอร์ครับ จัดมา โอ้โหเสร็จลวง นี่ไงนี่ไง Rampage ครับแหม่ป้อมระเบิดของเราไม่ <laughs> ทุ่นระเบิดมันเยอะแยะหมด เสร็จครับ Godlike ไปครับเข้าเสากลางครับผม มาทุ่นระเบิดทุ่นระเบิดใส่ไว้ทุ่นระเบิดใส่ไว้เฮ้ยสวยแล้วไม่เอาแบบนี้ไม่เอาเสร็จเลย เจอชิ่งลงมาอะไรวะเนี่ย กลับมาลงจอแล้วครับผมโอ้โห เฮ้ยคือทุ่นระเบิดของมันมันแรงนะแล้วยิ่งถ้าเกิดเราช่วงกลางๆหรือท้ายๆเนี่ยเราเก็บ stack ของ Nuclear Amplify ได้ทุ่นระเบิดโคตรแรง แล้ววางในสนามได้15ลูกใช่ไหมในการวิ่งของมันครั้งหนึ่งครับผมจะวางได้10ลูกแต่ว่าถ้าเกิดเราวางเกิน15ลูกไปเมื่อไหร่นี่มันจะมีเลขบอกอยู่ตรงนี้ครับผมลูกแรกที่เราวางมันก็จะหายไปเรื่อยๆครับซึ่งผมว่ามันก็โอเคถ้าเกิดนึกสภาพดูในเกมนึงอย่างเงี้ยวาง 40-50 ลูกอย่างเงี้ยโอ้โหแหลกกระจาย Data มันจะขนาดไหนอะเนอะเขาก็จำกัดประมาณใน15ลูกผมว่ากำลังสวยนะหรือ20ก็ได้ <laughs> แต่เอาจริงเจ้าคาจิมันไม่จำเป็นจะต้องไปปะทะเลยครับผมหายตัวอย่าเข้าไปใกล้ศัตรูในระยะ150เมตรแล้วโยนทุ่นระเบิดไปเรื่อยๆเว้ยแล้วพอทุ่นระเบิดโดนศัตรูปุ๊บเฮ้ยเห็นผลครับผมทำให้เพื่อนเราจัดการได้ง่ายขึ้นเพราะว่าศัตรูจะติด death mark ด้วย slow down ด้วยตอนแรกอะผมเข้าใจว่าพอโยนไปใช่ไหมรอให้เรากลับร่างก่อนแล้วระเบิดถึงจะทำงานไม่ใช่ว่ะพอระเบิดปักพื้นปุ๊บประมาณ3วินาทีครับผมหลังจากเราโยนไปอะสามารถทำลายศัตรูได้เลยเฮ้ยอันนี้ดีจริงๆครับผมตอนแรกผมไม่คิดว่าเจ้าคาจิเนี่ยจะเป็นหุ่นที่ สามารถปะทะได้แต่จริงๆมันก็อาจจะไม่เรียกว่าปะทะได้ผมอาจจะเรียกว่าเผชิญหน้าได้ ในระยะที่เกิน150เมตร <laughs> ก็เล่นโคตรมันเล่นโคตรป่วนว่ะลองดูลองดูถ้าเกิดเพื่อนได้คาจิมาผมอัพมารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสายป่วนสนามเนี่ยแล้วเพื่อนล่ะครับผมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างกับเจ้าคาจิและอยากจะให้ใช้อาวุธอะไรก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและคาจิขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล